คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งแม่คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องรักลูกอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะลูกสาวอย่างกรณีนี้ที่นครนายกค่ะพ่อเนี่ยเห็นลูกเขยเนี่ยพาผู้หญิงคนอื่นไปกินข้าวขึ้นของขึ้นเลยไม่ยอมก็เลยเข้าไปหาเรื่องลูกเขยยำเละแซะโอ้โหคุณผู้ชมเละเทะเลยไปดูภาพกันค่ะ
ครับ
ต้องเรียกพ่อเรียกกูอ่ะเมื่อกี้ว่าอะไร มึงไม่ต้องพูด
กูอยากให้เอาตังค์มาคืนกู
ครับ
เดี๋ยวทำแผลก่อนนะเดี๋ยวทำแผลก่อนนะ ทำแผลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุย
เข้าใจ
เดี๋ยวค่อยคุยทำแผลก่อน
เข้าใจ
อยากให้เอาตังค์มาคืน
อะไรเอาตังค์มาคืน
ไอ้ตังค์ที่มึง
อยู่เฉยๆทำแผลก่อนบอกว่าทำแผลก่อน
เอาตังค์อะไร
แผลก่อน
นี่จังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยทำแผลผู้บาดเจ็บอยู่นะคะเพราะว่าต้องยอมรับละค่ะว่าคนเป็นพ่อก็เจ็บแค้นนะทำอะไรก็ทำได้แต่ว่ามาทำลูกสาวของเราได้แบบนี้เนี่ยคุณพ่อไม่ยอมแน่ๆค่ะพ่อตาคนนี้ก็เลยประเคนหมัดเข่าโอ้โหยำใหญ่สารพัดใส่ลูกเขยก็คือนายกิติพงศ์อายุ36ปีค่ะจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาทำแผลให้อยู่นั้นปรากฏว่าพ่อตาคนนี้ก็เข้าไปด่าซ้ำอีกนะคะจนเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าคุณพ่อใจเย็นๆหน่อยนะสงบสติอารมณ์หน่อยเพราะว่าพวกเขากำลังทำแผลกับคนเจ็บอยู่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะคะที่บริเวณซุ้มทางเข้าถนนคนเดินเทศบาลเมืองนครนายกค่ะซึ่งจากการสอบถามพ่อตาคนนี้ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุมาจากตัวเองเนี่ยเห็นลูกเขยพาผู้หญิงคนอื่นมานั่งกินข้าวใกล้กับร้านที่พ่อตาเนี่ยดื่มเหล้าอยู่พอดีจังหวะเห็นปุ๊บมันจี๊ดค่ะมันโมโหมากเดินเข้าไปถามเลยนะว่าทำแบบนี้ได้ยังไงแต่ลูกเขยกลับบอกว่าอ้าวก็ผมเลิกกับลูกสาวพ่อไปแล้วนะที่สำคัญลูกสาวพ่อนั่นแหละทิ้งผมไปเอง
ครับ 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 อืม
พอฟังแบบนั้นปุ๊บพ่อตาไม่พอใจก็เลยทะเลาะกันยกใหญ่ค่ะก่อนที่เขาอ้างว่าลูกเขยนั่นแหละเอาไม้กวาดมาตีเขาก่อนจำเป็นต้องซัดหน้าให้ค่ะเบื้องต้นตำรวจก็ไปตรวจภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะพร้อมกับบอกลูกเขยว่าถ้ารักษาตัวหายเมื่อไหร่แล้วหรือประสงค์จะดำเนินคดีกับพ่อตาก็มาแจ้งความไว้ได้ที่สภ.เมืองนครนายกนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครนายกค่ะ
ครับ ครับ ครับส่วนที่พัทยาชลบุรีครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็กำลังปฐมพยาบาลนายสรายุทธอายุ38ปีนอนจมกองเลือดอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งนะครับซึ่งกู้ภัยเห็นเจ็บขนาดนี้ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นตำรวจสภ.หนองปรือเข้ามาดูจุดเกิดเหตุครับไปเจอเศษขวดแก้วแตกกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยตัวคนเจ็บเนี่ยถูกของแข็งตีเข้าที่หัวมีเลือดอาบใบหน้าแล้วก็มีบาดแผลถูกเศษแก้วบาดที่เท้าก็สอบถามพยานแวดล้อมถามบอกว่าสรายุทธเนี่ยได้ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านแล้วเปิดเพลงเสียงดังหลังจากนั้นคุณภรรยาไม่พอใจก็มาต่อว่าบอกว่าเปิดเพลงเสียงดังทำไม
ค่ะ ที่เมียด่า ขึ้นเลยทีนี้
ครับ
ต่อหน้าเพื่อนไงไม่เกียรติกันบ้างเหรอ
มันหยามต่อหน้าเพื่อนไม่ได้
ใช่ก็เลยเอาขวดเบียร์ตีลงกับพื้นนะคะคุณผู้ชมจนเป็นปากฉลามนึกภาพออกไหมคะมันก็คมใช่ไหมจากนั้นเอามาจี้คอเมียซะเลยแต่เมียไม่ยอมสู้กลับคว้าขวดเบียร์ตีหัวผัวจนร่วงไปนอนกองอยู่กับพื้นเลยค่ะจากนั้นเพื่อนที่มาดื่มเหล้าด้วยก็เข้ามาห้ามปรามทุกคนก็ตกใจเอาตายแล้วผัวเมียก็ทะเลาะกันจนกระทั่งมีการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
ครับ โอ้โห
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
พอกันทั้งคู่นะ
อย่าคิดสู้ <laughs> อย่าคิดสู้กับเมีย นะคะอันนี้แซวกันเล่น
ที่สำคัญครับคุณผู้ชมสงกรานต์น่ะ
ค่ะ
เปิดเพลงก็เอาแต่พองามนะอย่าให้มันเสียงดังเกินไปนะครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ